ราศีสุดท้ายฮะราศีมีนภาพรวมในปี 2568 การงานการเงินความรักเป็นไงฮะพี่ลักษณ์
ราศีมีนในปี2568เป็นปีแห่งการพ้นเคราะห์โพยภัย
โอ้
นะฟ้าเปิดจะเกิดความสำเร็จโดดเด่นในรอบ12ปีฟันธง
ในรอบ12ปี
เพราะว่า
อ่า
1ดาวราหูที่ทับจะพ้นจากราศีมีนในวันที่5พฤษภาไป
ค่ะ อืม
แล้วพอจะเจออีกรอบใหม่ก็ต้องใช้เวลาในมุมทับแบบนี้อีก18ปี
อ๋อ
ส่วนดาวพฤษฎีก็จะโคจรกระโดดถึง3ราศี
ค่ะ
จากเรือนสหัชชะพันธุปุตตะ
อืม ค่ะ
จากตำแหน่งเป็นจุลจักรประ ปทุมเกณฑ์
อืม
แล้วก็มหาอุด
อืม
โดดเด่น
โน่
ความโดดเด่นแบบนี้มันจึงเป็นโดดเด่นแบบมีระดับว่ารวยรวย รวยรวยมากรวยมากมาก มากมากเพราะนั้นมันจะมีจังหวะที่สามารถที่จะพ้นโพยภัย
อ่า
เพราะนั้นคุณเกิดราศีมีนต้องเลิกป่วยใจ
ค่ะ
มีความหวังดูจากไทยรัฐทอล์ก
อืม นี่ไง
คุณเรโดโชว์แล้วเนี่ยนะ
อืม
ให้มีกำลังใจลุกสู้มีความหวังมีความปรารถนาลุยจะสำเร็จ
อื
นี่คือความหมาย
มโอ้ฟังแล้วชื่นหัวจิตหัวใจนะสำหรับความรักนะฮะในปี 2500แบบสำหรับคนมีคู่และไม่มีคู่ราศีนี้เป็นไงบ้างครับอาจารย์
คืองี้สำหรับคนโสดเนี่ย
อืม ครับ
สำหรับคนโสดพักเอาไว้ก่อน
อืม
เพราะดาวเสาร์มันมาทับ
อา
คนที่คบกับใครบางคนแล้วไม่ใช่แล้วจะเลิกมันจะเลิกได้
ครับ
นะบางคนคบแล้วมันอยากเลิกมันจะเลิกได้
อืมๆอือๆๆ
ส่วนใครที่มีครอบครัวแล้วใช่รู้สึกดี
อืม
ประคับประคองกันต่อไป
อา
นี่คือความหมายส่วนใครเป็นโสดอย่าเพิ่งไปมีใครเพราะเดี๋ยวดาวเสาร์มาทับเดี๋ยวมันจะมีปัญหา
ค่ะ
ให้เอาเวลาไปทำหากินแล้วดี
อื
เป็นงี้นะนี่มันจะเกิดสิ่งที่น่ากลัว2อย่างนะบนรอยต่อของปีก็คือ
ม
ปลายปี67ต่อต้นปี68ก็คือ1สงคราม2ก็คือโรคระบาดบางโรคที่จะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
นี่ตกใจนะเนี่ย
แต่ไม่ใช่โควิดหรอกอาจจะเป็นโรคจากเชื้อไวรัสอื่นๆ
ค่ะ
ผมพูดอะไรมากกว่านี้ไม่ได้
ค่ะ
ทั้งผมและพระอริยสงฆ์
อืม
นะหลวงพ่อพระมหาศิลาท่านพูดแล้วเห็นตรงกันเลย
อืม อืม
ว่าปี272ถึง75จะมีเรื่องที่น่ากลัวและน่าตกใจเกิดขึ้นในประเทศโดยเฉพาะเรื่องน้ำท่วม ในช่วงวันที่13พฤษภาถึง2ตุลาเนี่ยมันเป็นห่วงที่ดาวหลายดวงแปรปรวนแต่ดาวดวงหนึ่งคือดาวพฤษฎีจะโคจรเล็งดาวเสาร์ซึ่งเวลาดาวพฤษฎีกับดาวเสาร์โคจรร่วมหรือเล็งเนี่ย มันคือปฏิวัติ